ตัวนี้เป็นกล่อง BCM ของ C100 นะครับ Part number 15921353 ส่วนตัวนี้จะเป็นของ C140 เป็น Part number นี้นะฮะ 20935350 นะสีของปลั๊กก็เหมือนกันนะ เขียว ขาว น้ำเงิน ดำ น้ำตาล ชมพู เทา ลำดับปลั๊กเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยววางทับกัน ก็คือปลั๊กเดียวกัน สำรวจ PCB แล้วเหมือนกัน ตัวนี้คือ C100 ก็ตัวชิปตัวอะไรเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะโคลนนะครับ เดี๋ยวจะโคลนจาก C140 มาใส่กล่อง C100 นะครับ เพราะอันนี้คือของเดิมติดรถ อันนี้เดี๋ยวจะลองโคลนมาใส่กล่องใหม่นะฮะเพื่อทดสอบว่าตัวนี้โอเคนะฮะอันนี้กล่อง C140 ของเดิมของรถ อันนี้โคลนมาใส่ C100 แล้ว เดี๋ยวจะมาลองกัน ต่อเข้าไปละ มีทั้งหมด 7 พอร์ตของ C140 ต่อกล่อง BCM เข้าไปนะครับ ไฟทุกอย่างติดนะครับ ไฟเรือนไมล์ทำงาน กระจกก็ทำงานนะฮะกระจกทำงานครบ ที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนก็ฉีดปกติ สตาร์ท สตาร์ทติด ระบบแอร์โอเคแอร์ทำงานก็เหมือนทำงานปกติดีนะระบบไฟฉุกเฉิน โอเคไฟฉุกเฉินทำงาน ไฟเลี้ยว แล้วก็ทำงานนะ ทำงาน ไฟสูง ทำงาน ระบบไฟปกติดีนะฮะ